สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการ config เรื่องเกี่ยวกับ bonding network นะครับ คือในการ config bonding network นี้คือเป็นการทำ เหมือนเป็น virtual device ขึ้นมาครับตัว physical กรณีที่เราต้องการรวมลิงก์เพื่อที่จะให้ speed เยอะขึ้น นะครับ หรือว่าทำให้เป็น อยากทำ virtual link ขึ้นมาเพื่อเป็น โหมดที่เป็น load balance ก็ได้หรือ active standby ก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นวิธีการก็ ในที่นี้เราจะทำเป็น LACP นะครับ คือ Link Aggregation นะครับ เรามาดูว่า step มีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็น Linux เวอร์ชัน6.5 นะครับ วิธีการก็ มี step ขั้นตอนอยู่ประมาณ2ขั้นตอนนะครับ ก็คือ โดยเราการทำการ สร้างไฟล์ นะครับ โดยที่เขียน คำว่า net net dev -bond 3 bonding นะครับ ไปไว้บนไฟล์ที่เป็นใน etc modprobe .d ไฟล์ที่ชื่อว่า bond 3 conf นะครับ จริงๆเราการสร้างบอล ก็สามารถที่จะเอาขา if interface นะครับ มา อยู่ภายใต้ ทีนี้โหมดของการสร้างบอลเนี่ย ตัวต่อไปก็คือมีการสร้าง ค่าพารามิเตอร์ นะครับ กำหนดค่าพารามิเตอร์เป็น bonding นะครับ under opt s mode 4 r double quote mode 4 minimum เท่ากับ100 double quote โดยการ เขียนบรรทัดไฟล์บรรทัด ดังกล่าวนะครับ ไปทิ้งไว้ที่ if interface config if config ของบอล3นะครับ จากนั้นก็ ใช้ command modprobe bond 3นะครับ ลอง interface down แล้วก็ up ขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วก็ cat ดู process ว่า ค่าของ bond 3เป็นอะไรบ้าง เรามาดูก่อนที่จะทำ status ของก่อนที่จะทำ ค่า bond จะเป็น อย่าง bond 3ตรงนี้จะเป็นโหมด Active Standby อัตทีเป็น Active Backup Active และ Backup นะครับก็คือ วิ่งได้ speed ที่ 10 ครับ WTS นี่ครับจะเห็นว่า speed ถ้าเราทำเป็น LACP ดังกล่าว speed เราก็จะเพิ่มขึ้น เป็น 20 ในที่นี้ผมจะเข้าไปนะครับเพราะว่า ขั้นตอนการพิมพ์อาจจะใช้เวลา Copy ลงทีละบรรทัด นี่ก็คือการสร้างไฟล์ จากนั้นก็ ใส่ค่าพารามิเตอร์ลงไป ในไฟล์ ifcfg ก็ จากนั้นก็ เลือกใช้ mod probe bond 3แล้วก็ if up if down คำสั่งนี้ผมลงโยนลงทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ก็ปุ๊บ ก็จะเห็นว่าโหมดของเราที่ ตรง bonding mode นะครับก็จะกลายเป็น LACP นะครับหรือโปรโตคอล 802.3 AD อันนี้ก็ถือว่าการ config mode ที่เป็น LACP หรือโหมด 4 สำเร็จนะครับก็มาดูว่า ลองใช้คำสั่ง eth2 แล้วก็ bond 3ครับตรง speed ก็จะเห็นว่า speed ก็จะเป็น 20 นะครับก็เป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับแต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องเข้าใจวิธีการ ทำ bond ทั่วไปก่อนนะครับว่าทำยังไงบ้าง คือใน วิธีการทำของเวอร์ชัน6ถ้าดูในอินเทอร์เน็ต นะครับก็จะ ทำให้เรา เรียกว่า เจอ วิธีการที่แบบไม่สำเร็จในการทำนะครับก็อยากขอว่าลิงก์ของ ตรงนี้ใช้ได้นะครับถ้าเกิดใครที่จะใช้โหมดของที่เป็น LACP นะครับ Network Card Application with Linux Red Hat 6X ก็หวังว่าวิดีโอ ชุดนี้ นะครับก็จะเป็นประโยชน์ ในการทำงานเกี่ยวกับตัว Linux หรือการทำ bonding ขอบคุณที่ติดตามวิดีโอขอบคุณมากครับ